สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้าวันนี้ กิติมาสาวบ้านดอนจะมารีวิวผ้าคามค่ะ กระเป๋าผ้าย้อมคามค่ะ พิกัดนะคะอยู่ดอนทอนะคะตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋านะคะ กระเป๋าถอยหลังก่อนเพราะว่า นี่แหละอันนี้กระเป๋า เป้สะพายค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ ใส่อย่างนี้ หรือจะไว้ด้านหน้าก็ได้ค่ะ อันนี้คือถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ พิกัดที่ดอนทอยนะคะ อันนี้คือเป้สะพายนะคะ มีหลายอย่าง มีหลายซิปด้วย กระเป๋าตังค์มีหลาย ครบ ทุกกระบวนการ อยู่ได้ สบาย อันนี้คือใบที่หนึ่ง ใบที่สองเอาน้ำจับเหรอ อันนี้เย็บแล้วเมื่อเช้านี้ เสร็จแล้วเมื่อเช้านี้ค่ะ อันนี้ก็สะพายได้ อันนี้ก็ ไม่หิ้วก็ได้ นี่ก็สนใจทักมาได้นะคะ มีทุกลายทุกแบบทุกสีค่ะทุกแบบ อันนี้คือ เอามาอีก เอาคืนวะ <laughs> หลายขนาดนี้ แบบนี้ก็สะพายอย่างนี้ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ ล็อกได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ล็อกก่อน